เออฉันอยู่ข้างนอกเนี่ยเร็วๆหน่อยนะ
เอ๊ะ
เออ
เออ เมื่อไหร่รถจะมานะ
สูบบุหรี่เป็นพิษ ทิ้งก็ได้วะเสียดาย เออหนูมาเนี่ย เข้ามาสิ
เออ
งั้นเอาร่มไป
เออไม่เป็นไรค่ะ
เอาไปนะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วคุณลุง
ตั้งใจเรียนแล้วกันนะ นี่จางลุงซูนี่ไม่ใช่เวลากินเลี้ยงนะกินอยู่ไหนกองทัพนะต้องเดินด้วยท้องรู้ไหมฮะ เดี๋ยวสองก็มาแล้ว แล้วร่มนายอ่ะ นู่นไงนู่น อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยหนูหาเรื่องเด็ก
อะไรคะ
หนูน่ะอย่ารับของจากคนแปลกหน้าดีกว่านะมันไม่ถูก เนี่ยเขาเป็นนักเลงอ่ะ
คุณลุงดูเหมือนนักเลงกว่าเขาฉันยังไม่พูดเลย
โดนเด็กด่าหยุดขำเลย
ไปก่อนนะคะ
ระวังตัวด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ถึงเรามีจะวันเดียว
แต่ใจเราเป็นหนึ่ง
จวบจนวันสุดท้าย
เราเป็นหนึ่งเดียว
ขอบคุณ
ครับหัวหน้า <laughs> เห็นหัวหน้าแกแล้วฉันนี่ถึงกับจูสั่นพัดพัดพัดเลยนะชีวิตโคตรสวยไม่อยากจะร่วมมือกับพวกแกเลยสักนิด
<laughs> ทำงานของตัวเองไปเถอะนะ เอาชีวิตมาเสี่ยงกับงานแบบเนี้ยมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกแกนะไม่เข้าใจหรอก
แล้วแกเองก็คิดที่จะเป็นนักเลงตลอดไปเลยใช่ไหมอ่ะเอาเดิม
ครับ
คนเขาอุตส่าห์หาเราดีๆมาให้เนี่ยขอบใจกันสักนิดได้ไหม แต่อ๋อยังไงฉันก็เอามาเองอ่ะกินกันเถอะเส้นสายนายนี่มันเยอะจริงๆเลยนะมีทุกวงการเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วอยากเข้าแก๊งหน่อยไหมล่ะ น่าสนใจ เอาซิ คนแบบนายนะถ้าเข้าแก๊งไปยังไงฉันก็ว่ารุ่ง เก็บปลาไว้กินเหล้าเถอะนะ ลิ้นให้หน่อยซิ หยุดเลย ฉันไม่ได้หันหน้าหนี แก้วฉันเปื้อนเว้ย แก้วเปื้อนนะ ดัลโลมันเปิดเพลงหน่อยสิบรรยากาศมันจืดชืดเว้ย
พี่นมาถูกครับผมได้เคยเป็นเด็กวงมาก่อนนะครับผมแต่ผมจะร้อง Die for You ให้ฟังนะครับเดี๋ยวลองฟังได้เลย บทหาเสื้อน้องว่าเราเกิดมาพ่อกันพุทธมาจากงาน
เฮ้ยเงียบก่อนสิ
ว่าเป็นเจ้า
เร่งเสียงให้หน่อยสิ นักเรียนหญิงม.ปลายถูกฆาตกรรม ระหว่างการเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากเหยื่อยังอายุน้อย และยังเป็นเยาวชนอยู่ตำรวจจึงตัดเรื่องการแก้แค้นหรือความบาดหมางออกไปได้และคิดว่าอาจจะเป็นสาเหตุมาจากการล่วงละเมิดทางเพศ หรือการฆาตกรรมอย่างเลือดเย็นโอซอน
ไปพวกเราลุก
ครับหัวหน้า